สวัสดีครับ อยู่กับผมชิวชิว Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีแบงค์50ที่ของเก่ารัชกาลที่ 9 น่าสะสมนะครับ นี่เป็นแบงค์พลาสติกนะครับ จะมีช่องใสๆนะครับ เป็นพลาสติกใส ตัวนี้รัชกาลที่ 9 เก็บสะสมเก่าไว้นะครับ น่าสะสมไว้ครับ ซึ่งเราหาดูไม่ได้แล้ว ของร.9ครับ มาดูอีกละด้านหนึ่งนะครับ ยังสีสวยอยู่เลยครับ ใช้งานน้อยครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช้งานใช้งานน้อยครับ โปร่งใสครับ ยังไม่ฉีกขาด มันเป็นแบงค์พลาสติกครับ ยังสวยยังเนียนครับ น่าเก็บสะสมครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ